เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ จีนี่เอเจนท์ นะครับ ผู้ช่วยอัจฉริยะในการตอบข้อมูลสินค้า โดยน้องสามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลใน Google Sheet ของเรานะครับ และนำข้อมูลใน Google Sheet เนี่ยมาตอบได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับ ซึ่งระบบเนี้ยมีทั้งในรูปของ Google Apps Script นะครับที่สามารถพิมพ์แชทสอบถามข้อมูลสินค้าได้เลย และยังมีในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่สามารถแชทถามข้อมูลได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมา test ในส่วนแรกกันก่อนนะครับ คราวนี้ไปดูข้อมูลเลย เดี๋ยวในส่วนแรกผมจะถามคำถามนี้ไปนะครับ ก็คือจะมีการเรียกชื่อน้องก่อนนะครับ น้องจีนี่เลรส original 50 กรัมนะครับ ก็จะเป็นแถวแรกเลยนะครับ คืนสินค้าได้ไหมนะครับ ก็ คืนได้นะครับ ขอรหัสสินค้าก็จะเป็น A00001 นะครับ เหลือเท่าไหร่ก็จะเหลือ 99 ชิ้นนะครับ แล้วก็ของโปรโมชั่นด้วย โปรโมชั่นไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ถามน้องดูนะครับ ก็จะเห็นว่ารหัสสินค้า A00001 ถูกต้องนะครับ คืนสินค้าได้ โปรโมชั่นไม่มี แล้วก็สินค้าคงเหลือ 99 ชิ้นถูกต้องนะครับ คราวนี้ในส่วนต่อมา เดี๋ยวผมจะถามน้องถึง น้องจีนี่มาม่ารสต้มยำกุ้งนะครับ รหัสสินค้าอะไรนะครับ มาม่ารสต้มยำกุ้งก็รหัสสินค้า A00005 ใช่ไหมครับ ราคาปลีกส่งเท่าไหร่นะครับ ราคาปลีก 10 บาทนะครับ ราคาส่ง 9 บาทนะครับ และตอนนี้เหลือสินค้ากี่ชิ้นนะครับ ก็เหลือ 499 ชิ้นนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะไปถามในไลน์บ้างนะครับ ก็แจ้งชื่อสินค้าถูกต้องนะครับ รหัสสินค้า A00005 ถูกต้อง ราคาขายส่ง 9 บาทนะครับ ราคาขายปลีก 10 บาท สินค้าคงเหลือ 499 ชิ้นถูกต้องนะครับ สำหรับการทำงานของน้องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ